โอ๊ยโอ๊ย จืด โอ๊ย
โถ่เอ้ย
มา โอ้ยอันนี้มันด่านแบบเบบี้เลยนี่นะ ดีละ ด่านเล็กๆก็ชอบ ฮึบๆเตรียมของ สิ่งแรกที่ผมใช้ก่อนเลยนะตั้งแต่เล่นเกมนี้กับเพื่อนๆมา สิ่งที่เรียกว่า shotgun ไง แล้วก็ nitro แต่จริงๆก็ถ้ามี nitro แล้วไม่ต้องใช้หรอก shotgun น่ะ อันนี้มันก็เคลียร์ได้ดีเลยแหละอู้มันมัน lag จังวะ เฮ้ย <laughs> เออ quest เสร็จแล้วหนึ่ง
เอาแล้วเหรอ
<laughs> ลงมาเองอะน่าช่วยไม่ได้
เอาน้องอยู่ข้างบนเหรอ
นี่อยู่ห้องนี้ อยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เออแจ๋มมาก
โอ้หาง่ายเกิน
ห้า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 อุณหภูมิติดลบ
โอเค เฮ้ยน้องล่า เออ แล้วก็ในโตการแบบซื้อมันดีอย่างหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันชาร์จได้
อี เอ็ม เอฟห้า
โอ้ยแหลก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  <laughs> เอ้ยอาล่า อืมแหละอี ไปไปล่าไปแต่ถ่ายคลิปวิดีโอก่อน
น้องหายอ่ะ
น้องอยู่ในนี้แหละเชื่อดิ ไม่ไปไหนหรอก
Where are you? Are you here?
ฮึบวางกล้องแล้วก็รอถ่ายโอ้โห ghost orb
ในห้องเนี้ยนะ
ใช่ใช่มี ghost orb ไม่มีไม่มีรูปนะน้องไม่ได้วาดรูปเลยเลย
น้องมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
ฮึบมูบมูบ
ไปแล้วนะ
ถ่าย ถ่ายน้องกลัวเกลือไหม
โอ้น้องไม่กลัวนี่น้องกลัว
อืมโอ้โยหัวถือดื้อดื้อดื้อดึงถือดื้อดื้อดื้อดึง
โอ้
<laughs> โคตรชอบเลย
เรามาควงหัวโชว์เฉยเลยเว้ย โอเคเธอ Where are you? Are you here? Can you write a book? Can you write a book?
ไอ้น้องอยู่ข้างบน ในนามพระเจ้า
อ๋อนี่ไงตอบ
ขอให้เจ้าสิ่งชั่วร้ายออกไปจากที่นี่ซะ ปิดทำไม
ไม่ได้ปิด Where are you?
น้องอยู่บนหลังคา ระวังระวังกิจระวังระวังน้องไล่น้องไล่
Are you here? วิ่งสวนไง
เฮ้ยมีเสียงหัวเราะ
เดมอน
demon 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 ในนามของพระเจ้า หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่โดนว่ะผมว่ามันต้องอยู่ตรงพื้นว่ะถ้ามันอยู่ข้างบนไม่ได้ว่ะ <laughs> เฮ้ย
เจอหนังสือที่น้องก่อน
เฮ้ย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 ไหน
โอเค
ในนามของพระเจ้า
น้องเป็น demon voice in the house เนาะ
อืมกูไปละ <laughs> มีอะไรไหมนะ อยู่ไหนวะ
โอเค ผมดูชั้นสองก่อนเลยนะ
มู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  เฮ้ยน้องยังอยู่ในห้องที่เดิมเลย เออเออจืด ไม่เคยกลัวเกมผีอะไร มีปืนให้ก็ไม่กลัวแล้ว เฮ้ย น้องอาจจะโกรธมาก อืมผมดูขวาฮะ
อุ้ยน้องอยู่
เออว่ะผมน่าจะเอากล้องมา
อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุก ในนามของพระเจ้า ขอให้เจ้าสิ่งชั่วร้ายนี้ออกไปซะ นี่ไง <laughs> อืม
<laughs>
ใจเล่นกับพระเจ้าคือ เดมอนกลัวกางเขนด้วยเหรอเอ้ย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 
ของตัง กลัวกลัว ผมโยนตังไว้ข้างล่างแล้ว
อืมอย่าอย่าหูแหลกแหลกมาก
อันนี้อันนี้ตังตัง
หันไปที่รถที่แหลกเลย น้องอยู่ห้องข้างล่าง <laughs> สะพานโค้งอยู่นะ เออ โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยอะน้องอยู่ข้างบนอ่ะขี้โกงว่ะ
เฮ้ยแต่ผมเห็นผมเห็นแป้งเป็นเป็นแป้งอยู่ข้างบนอยู่แล้วเนี่ย
มันคือแป้ง เจ้าสิ่งชั่วร้าย เจ้าอยู่ไหนกันเนาะ ไม่เขียนว่ะ
You want this place ฮะ
น้องไม่เขียน
You จุดใส่น้อง
กิดกิดเอาทู่ไปไหมเดี๋ยวผมจะเอาในโตไป
อ่า
เฮ้ยเดมอน can you show me อ่าข้างหลัง
อุ้ย
อ่า
เกิด
น้องไปเกิด
ไป
แล้วไง
แล้ว
เกิดเลย
ไปเกิดไง หอมละ
โอ
น้องไป้
สิ
ย
เกิดเลย
บ้านเงียบเงียบเลย
<laughs>
เงียบเงียบงัน
พลังงานหายหมดแล้วไปเก็บของกลับบ้าน
ไป กลับบ้านเก็บของกลับบ้านละ ง่ายเกิน อืมกลับมาที่บ้านปึ๊บ แล้วต้องเรียกบริษัทดีมาในบ้าน
โอ้โห
โอ
ห้าร้อยแปดสิบห้า
้ห้าร้อย
รวย รวยมาก
อ่า
โอ้โห ดูดีดูของเคิร์ดดี ได้ตั้งร้อยห้าสิบอ่ะ
นะโหโคตรเยอะอ่ะได้มาห้าอันอะ
กูปล้นมาอย่างเยอะ
ฮ่ารู้สึกคุ้ม <laughs> อืม